皆さんおはようございます。Nisenseiです。どうぞよろしくお願いします。今日日本語を勉強しましょうね。อ่าวันนี้นะคะเซนเซจะมาสอนไวยากรณ์จำนวนบวกโมะนะคะ โมะในที่นี้นะคะจะหมายถึงตั้งจำนวนดังกล่าวนั้นมากมายนะคะ ตัวอย่างเช่น เซเนนโมตั้ง หนึ่งพัน เยน โกเนนคังโมตั้ง ห้า ปี อิชูคังโมตั้ง หนึ่ง สัปดาห์นะคะ มีความรู้สึกเหมือนมันเยอะนะคะ ในความรู้สึกนั้นโมในที่นี้นะคะ ก่อนหน้านี้ที่พวกหนูเคยเรียนโมแปลว่าด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าโมในบทนี้จะแปลว่าตั้งนะคะ ข้างหน้าจะเป็นจำนวนนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างเช่น เซนบาซึโมตั้ง หนึ่งพัน บาทโมราเอรุนะคะ สามารถได้รับเงินตั้ง หนึ่งพัน บาทนะคะเซนบาซึโมโมราเอรุเซนบาซึโมโมราเอรุดูเหมือนเยอะนะคะ แบบตั้ง หนึ่งพัน บาท ตั้ง หนึ่งพัน เยนอะไรอย่างนี้นะคะ อ่า ต่อมาไว้ก็ต่อมานะคะอิจิเนงคังโมแปลว่า ตั้ง หนึ่ง ปีอิจิเนงคังโมนิฮงเอะอิคิมัสอิจิเนงคังโมนิฮงเอะอิคิมัสไปญี่ปุ่นตั้ง หนึ่ง ปีนะคะ เหมือนไปนานมากนะคะ แต่สำหรับบางคนก็ไม่นานนะคะ หนึ่ง ปีแป๊บเดียวนะคะ อ่า ต่อมายุกิคุงはみっかかんも学校を休みました。ユキくんはみっかかんも学校を休みました。แปลว่าอะไรคะ ยุกิหยุดเรียนตั้ง สาม วันนะคะ หยุดนานมากตั้ง สาม วันนะคะ ยุกิอาจจะไม่สบาย อย่างนี้นะคะ ให้じゃあ好きแต่หากโมตามหลังคำนามนะคะ จะมีความหมายว่าตั้งหลายนะคะ ตัวอย่างเช่น นังไคโมตั้งหลายครั้ง ดาเรโมตั้งหลายคน นังเคงโมตั้งหลายหลังนะคะ อาจจะหลายครั้งตั้งหลายครั้งที่เราได้ไปเที่ยว หรือมีคนที่มีรถมีตั้งหลายคน หรือคนนี้รวยมากมีบ้านตั้งหลายหลังเป็นต้นนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูรูปประโยคกันนะคะ นันไคโมแปลว่าตั้งหลายครั้ง นันไคโมทาเบมัส นันไคโมทาเบมัส กินตั้งหลายครั้งสมมติถามเพื่อนว่าเนี่ยเธอเคยกินซูชิไหม ก็บอกว่านันไคโมทาเบมัสนะคะ กินตั้งหลายครั้งแล้วนะคะอ่าต่อมาดาเรโมดาเรโมแปลว่าตั้งหลายคนนะคะดาเรโมダンスできませんดาเรโมダンスできませんนะคะ เต้นไม่ได้ตั้งหลายคนนะคะ เพลงนี้มันอาจจะยากมากนะคะ เราไม่สามารถที่จะเต้นได้นะคะ เลยเต้นไม่ได้ตั้งหลายคนนะคะ ต่อมา 何軒もแปลว่าตั้งหลายหลังนะคะレストランが何軒もあります。レストランが何軒もあります。มีภัตตาคารตั้งหลายหลังนะคะ รวยมาก มีเงินเป็นหลายร้อยล้านพันล้านนะคะ ก็เลยมีภัตตาคารตั้งหลายหลังนะคะ ให้อ่ะมาดูประโยคนี้นะคะซากุระเซนเซは何回もタイ料理を食べました。ซากุระเซนเซは何回もタイ料理を食べました。意味は何ですか？อ่าความหมายคือซากุระเซนเซกินอาหารไทยตั้งหลายครั้งค่ะ อืม อ่า ต่อมา私はテレビが何台も持っています。私はテレビが何台も持っています。ประโยคนี้แปลว่าฉันมีทีวีตั้งหลายเครื่องนะคะ何台も持っていますนะคะ持っていますในที่นี้นะคะจะแปลว่ามีนะคะ ไม่ได้แปลว่าแบบไม่ได้แปลว่าถือนะคะ แปลว่ามีทีวีตั้งหลายเครื่องนะคะはい、じゃあ終わります。また会いましょうね。皆さん頑張ってください。質問があったら Nisensei に聞いてください。バイバイ。